วันนี้คุณพ่อจะพาไปไหนคะ
เดิน
วันนี้เราอยู่ที่ไหนเราลืมบอก
เขาใหญ่จ้า
เราอยู่เขาใหญ่นะคะระยะทาง
มาจีน
ระยะทางเมื่อกี้ที่อ่านที่แคมปัสกี่ กี่กิโลนะคะ
หนึ่งพันสองร้อยเมตร
หนึ่งพันสองร้อยเมตรนะคะ ก็เท่ากับ หนึ่งจุดสอง กิโลนั่นเอง
สองกิโล
ใช่
มีจุดสังเกตอยู่สิบสองจุด
สิบสองจุด
เป็นจุดการเรียนรู้
อือฮึ
สองจุด บรรยากาศ
สภาพ สภาพอากาศตอนนี้เป็นยังไงคะ
ที่ขึ้นมาเมื่อกี้ยี่สิบเอ็ดองศา
ยี่สิบเอ็ด องศา
อากาศดีมาก
อากาศดีมาก
เหนื่อยหอบเล็กน้อยเพราะว่าวันอาทิตย์ ไปวิ่งสิบห้าโลมา
อ๋อ วันอาทิตย์ไปวิ่งสิบห้าโลมา
ประกอบกับเจ็บ เนื่องจากการ เล่นเวทเทรนนิ่งมา
อ่าฮะ
ก็เลยทำให้เจ็บ เมื่อวาน
มี โอเค
ก็ไปลงทางต่างระดับ
อ่าฮะ
หน้าห้องน้ำ เอ็นข้อเท้าก็พลิกเล็กน้อย
อืม
แต่โดย ธรรมชาติแล้ว ทำให้ทนไม่ไหว
ทนไม่ไหว
อยากจะต้องชมธรรมชาติซะแล้ว เสียง จักจั่น
อ่าฮะ
ลิบลิงเลไล ดัง เพราะมาก
อ่า
นกอ่ะ เจอแล้ว
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นด่านที่หนึ่ง
ลมสร้างป่า
เป็นลมสร้างป่า บอกว่า
ไป
ลมจะได้ถ้า จะได้รู้ว่าถ้า มีลม
อ่า
ก็ต้องมีป่า
อ่า
ถ้าไม่มีป่าก็ไม่มีลม
อ่า ไม่มีป่าก็ไม่มีลม
สอง
โอเค
เป็นจุดสังเกตว่า ค้อนตีหมา
เอา
ค้อนตีหมาเนี่ยเป็น ต้นไม้สองวิถีชีวิต
ทำไม
มี เริ่มแรกเริ่มแรกจากการเติบโตขึ้นมา
อ่าฮะ
ต้นไม้ปกติ สูงประมาณ สามถึงสี่ เมตร ก็จะมีความ มีแกนแล้วก็มีความแข็งแกร่ง ปรับตัว นะต่อจากนั้นก็จะปรับตัวมาเป็นการเน้นความสูงเป็นหลัก
อ่าฮะ
ส่งผลให้ ลำต้นที่ ยาวมากขึ้น
อ่า
ลำต้นอ่อน จึงเลื้อยไปพัน เกี่ยวกับไม้ข้างเคียง แต่หาความสูง
ตัวไหนเนี่ย
อ่ะตัวนี้
คืออันไหนเนี่ย อันนี้หรือเปล่าเถาวัลย์นี้หรือเปล่าสีเขียวนี้เปล่า
เออ ใช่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 
อ๋อ เนี่ยนะ
เออนี่
ชี้ที่ใบหน่อย
ธรรมดา
ตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นแฉกเป็นแฉกน่าจะเป็นที่พานขึ้นไปเลี้ยวเลาะขึ้นไปน่าจะเป็น
อ่ะ เนี่ยแหละไอ้พันเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
นี่นี่เฉียงเฉียงไปมันลีลี
ใบมันลีลี
เออ
นี่แหละก็ลีแล้วเนี่ยอันนี้ไม่ลีเหรอ อ่ะหากันก็ใบค้อนตีหมาคืออันไหนวะเนี่ย อันนี้หรือเปล่า อันนี้หรือเปล่าเนี่ย
นี่จะนี่มากกว่าเพราะว่า เนี่ยเนี่ยแบบนี้ เออนี่
อ่ะนี่อ่ะ
เออนี่ใช่เลยไอ้ต้นนี้เลย
อ่ะนี่อ่ะ
นี่นี่อันนี้คือค้อนที่มา
อ่ะค้อนตีหมาอ่ะถ่ายรูปกับค้อนตีหมาหน่อย
เออ นี่ใช่เลย
อ่ะนี่คือค้อนตีหมา อ่ะโอเคเดี๋ยวไปด่านต่อไปจ้า
จุดจุดนั้น จุดที่สาม เป็นจุดที่ว่า มีชื่อว่าจุดป่ารุ่นสอง
อือฮึ
A new generation of forest
โอเค
เป็นป่าลักษณะของป่า ดงดิบดั้งเดิมเนี่ยที่อุดมสมบูรณ์ จะมีต้นไม้หลากหลายชนิด
อือฮะ
ลำต้นมีความสูงและขนาดที่แตกต่าง กันอย่างเห็นชัดเจน
อืม
นอกจากนั้นยังมีก้าไม้พันธุ์วัยรุ่นไม้พุ่ม ไม้ใหญ่เจริญเติบโตเต็มที่ปะปนกันอย่างหนาแน่น
อืม
แตกต่างไปกับป่าหย่อมนี้ที่พันมีเพียงพันไม้เพียงไม่กี่พันขนาดลำต้นความสูงและ อายุใกล้เคียงกันแสดงว่าป่านี้ต้นไม้เกิดขึ้นมาพร้อมๆกันเป็นป่า รุ่น สองทดแทนป่ารุ่นเก่าที่ถูกทำลายไปเดิมทีป่าตัวนี้มันก็จะถูกทำลายไปนั่นคืออาจจะเป็นลักษณะของป่าหัวโล้น
ป่าหัวโล้น
เอ่อป่าหัวโล้น ทาง
อุทยาน
ทางอุทยานน่ะก็ได้มาเป็นปลูกป่าทดแทนพวกนี้ต้นไม้พวกนี้ก็จะเป็นต้นไม้ซึ่งเป็นต้นไม้ซึ่งไม่ใหญ่นัก
อือฮึ
เมื่อเป็นต้นไม้ที่ไม่ใหญ่นักก็แสดงมันบอกว่าเป็นลักษณะของป่าที่เป็นป่ารุ่นสองที่ปลูกขึ้นมาทดแทน
เป็นป่ารุ่นสอง ไอ้พวกเล็กๆที่เราเห็นนี่คือใช่หมดเลย
อ่าพวกเล็กๆพวกนี้ใช่หมดเลยป่าที่เขาพยายามที่จะ สร้างมันขึ้นมา
อ๋อ โอเคเดี๋ยวไปด่านต่อไปจ้า
จุดที่สี่ จุดที่สี่นี่คงจะเป็นจุด ไม้ใหญ่แหละมีชื่อว่าจุดติ้ว
ติ้ว
ติ้วคือต้นไม้ผลัดใบชอบขึ้นในพื้นที่แห้งแล้งจัด
อือฮึ
ทนไฟได้ดี
อืม
บริเวณโคนต้นพบว่ามีการแตก กิ่งเล็กๆพร้อมใบสองหรือถึงสามใบ
อืม อืม
คั้น คั้นถึงฤดูร้อน ทิ้งใบและก็ปรับกิ่งเป็น หนามสั้นๆเป็นหนามสั้นๆ
หนาม อืม
ทั้งนี้เพื่อป้องกันสัตว์ ที่จะมาเกาะกัดกินอันนี้ก็คือเนี่ยต้นนี้ ต้นนี้
ต้นใหญ่นี่เนาะ
ต้นใหญ่ตัวนี้มันต้นใหญ่ ลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้ แตกที่ว่า
มันซี่ๆเหรอ
เออเออเป็นลักษณะนี้ครับ
อ๋อเนื้อไม้มันตะปุตะปะอยู่เนาะ
เออต้นติ้วเป็นไม้
ต้นติ้ว อันนี้คือใหญ่มากเลยนะคะ
อืม
พ่อโอบได้เลยเนาะ
เออต้นใหญ่
เออสูงมาก
มันไม่มีแก่นเนี่ย
โอเค อืม
เออไม้ถ้าเป็นไม้สักเนี่ยมันจะมีแก่นอยู่ใช่ไหม
อืม
แต่พอมีแก่นเนี่ยแก่นนะมันก็จะมีความคงทน
อืม
แต่ถ้าเป็นไม้ยางไม้อะไรพวกนี้อย่างเงี้ยลักษณะมันจะมีแต่กระพี้
กะพี้
เออแต่ไม้ติ้วอะไรพวกนั้นมันจะมีแก่น ดังนั้นเราสังเกตดูที่ว่า กระพี้เนี่ยเป็นพวกไม้ยางไม้เนื้ออ่อนไม้โตเร็วอะไรจะไม่มีกระพี้เออจะไม่มีแก่น
อือฮึ อืม
เออปลูกไว้กี่ปีอะ คราวนี้ อายุการใช้งานมันก็จะน้อย
อืม
เอามาทำมากแป๊บเดียวก็พังแล้ว มอดไม่กินปลวกไม่กินก็ผุแล้ว
อืม อืม
ตัวเนื้อมันก็ย่อยสลายง่าย แต่ถ้ามันเป็นแก่นก็เหมือนกระดูกอ่ะ
อืม
มันจะอยู่ได้
มันแข็งใช่ไหม
อยู่แข็งได้นาน ตัวเนื้อไม้เนี่ยมัน ที่เราเรียนมาที่ในวงปีมันในวงวงหนึ่งก็เป็นหนึ่งปีอะไร
อืม อืม
ที่บอกไว้นะ ดังนั้นไม้เนื้อแข็งพวกนี้มันก็จะมีราคาที่สูง
แพง
เช่นที่ทั่วไปก็คือไม้สักเนี่ย ไม้เต็งไม้ รังส่วนไม้ยางที่โตเร็วไม้ยางนาอะไรพวกนี้มันไม่ใช่ อันนี้จุดที่เท่าไหร่ละจุดที่
ห้า
ห้า จุดที่ห้า บอกไว้ว่ากลไกของป่าที่มันสมบูรณ์
อือฮึ
นะกลไกของป่าสมบูรณ์อ่ะ เมื่อมองจากพื้นดินถึง ยอดไม้จะพบ
อืม
ยอดไม้ ชั้นบนสุดที่ต้องการแสงแดดวันละหลายๆชั่วโมง
อืม
อ่า ถัดลงมาก็จะเป็นเรือนยอดไม้ที่การแสงแดดน้อยลงตามลำดับ
อืม
ต่ำลงมาก็ขนาดเล็กทรงเล็กๆต้นพุ่มเถาวัลย์อะไรพวกนี้ก็เกี่ยวขึ้นไป ก็ จะอาศัยพวกกล้วยไม้อะไรพวกนี้ก็จะอาศัยและล่างที่สุดอ่ะก็จะเป็นพวก รานะพวกเห็ดพวกราซึ่งจะเป็นอาหารของแมลงอะไรต่างๆอันนี้คือเป็นกลไกป่าที่สมบูรณ์
อือฮะ สมบูรณ์ ก็คือต้องมีทั้งต้นใหญ่ต้นเล็กปะปนกันไป
เออเหมือนต้นเนี้ยเหมือนต้นที่เราเห็นเนี่ยคือต้นเนี่ยต้นใหญ่มากสูงมาก
เดี๋ยวนะ
สูงมากเขาก็ต้องการแสงแดดอย่างมากเลย
ต้นนี้เนาะ
เออต้นเนี้ย
โหเดี๋ยวถ่าย นี่พาไปที่เมื่อกี้คือไม่ได้ close up นะ
อันนี้ลักษณะนี้จะเป็นต้นยาง
อันนี้จะพาเข้าไปใกล้ๆ อันนี้คือรากของเขานะคะ ดูดิ พ่อตัวพ่อมาใกล้ๆเขาหน่อยดิ
โอ้ยนี่ใหญ่มาก
อันนี้คือรากนะ เดี๋ยวจะให้พ่อไปยืนใกล้ๆเขา พี่เขาใหญ่ขนาดนี้เลยนะ เดี๋ยวเพียวถอยออกมา
ต้นใหญ่มาก
นี่เนี่ยคือพ่อ นี่คือรากนะ อ่า โอเค
นี่เป็นจุดที่หกนะ
ใช่ เริ่มเลย
จุดที่หก ก็เป็นจุดที่ตั้งคำถามว่า Why do big trees fall down?
อ่ะฮะ
ถ้าเป็นภาษาไทยเขาก็บอกว่าทำไมต้นไม้ใหญ่จึงล้ม
อ้าว
ถ้ามาดูตอนใกล้ๆตรงนี้มาดูอย่างนี้
ตรงนี้มีต้นไม้ใหญ่ด้วย
ตามธรรม ตามธรรมชาติอยู่แล้ว
อ่า
ต้นไม้ใหญ่เนี่ย
นี่ไงมีซากใช่ปะ
เออทำต้นไม้ใหญ่มันก็จะมีกิ่งก้านสาขา
อือฮึ
มี กิ่งก้านสาขาแล้วก็มีราก
อืม
ที่ คอยที่จะหาอาหารอะไรมากมายเพื่อที่จะไปเลี้ยงลำต้นที่ใหญ่แล้วก็ไป
อืม
เลี้ยงใบ
อืม
นะ ทีนี้ เมื่อมันใหญ่โตเต็มที่แล้วเนี่ยมาตรงที่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำงานหนัก
อือฮึ
ทำงานมาก ทำงานมากทำงานมากปุ๊บมันความประสิทธิภาพอะไรทั้งหลายเลยเนี่ย
อ๋อเนี่ยรากมันเป็นรู
นะมันก็จะ ลดลงประกอบกับการที่มันนะโดนกับอะไรอ่ะ
อืม
พออายุมากขึ้นเนี่ยมันก็ต้านทานกับแรงลมนะต้านทานกับเชื้อต่างๆไม่ไหว
อืม
เนี่ยก็จะ ตายไปเซลล์ต่างๆก็จะตายไปก็จะทำให้ นะ
ต้นไม้เลยล้ม
ต้นไม้ก็จะล้มไปเพราะโดน แรงลม
นี่ไง
ปะทะให้
อันนี้คือซากนะคะ ต้นไม้ที่ล้ม นี่ แล้วก็จะมี อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ
อันนี้ก็จะมีตะไคร่
พ่อเขียวๆอ่ะ มอสหรือเปล่า
พวกประเภทเดียวกันนี่อันนี้ก็มีเห็ด
อืม
เห็ดเนี่ยมันเกาะอยู่
ฮะ
นี่เห็ด
เห็ด มีเห็ดด้วยป่ะ
มีเห็ดด้วยมันขึ้น
นี่มีเห็ดขึ้นแล้วนะจ๊ะ โอเค
เห็ดบางอย่างชาวบ้านเขาก็มากินได้
เห็ดบางอย่างก็เป็นเห็ดพิษอ่ะ
วิธีการทดสอบเห็ดพิษ
อ่า
เขาก็ไปแช่ที่ทดสอบกับข้าวสาร
ข้าวสาร
ถ้าข้าวสารมันเปลี่ยนสี
อือฮึ
แสดงว่าเป็นเห็ดพิษ
อ๋อ
ดังนั้นชาวบ้านเวลาเขาไปหาเห็ดเขาก็เอาข้าวไปด้วยข้าวสารไปด้วยแช่น้ำไปด้วย
อืม
ก็เอาข้าวสารไปวางที่เห็ด
เอาข้าวสารไปวางที่เห็ด
เออข้าวสารที่แช่น้ำมาแล้วไปวางที่เห็ด
อือฮึ
ถ้าข้าวสารมันเปลี่ยนสีก็แสดงว่าเห็ดมันกินไม่ได้
อืม
ง่ายง่าย
โอเค
เอามาถึงจุดนี้เขาเรียกว่าเป็นจุดที่ให้เราสังเกตได้ว่า เป็นป่าที่ ไม้เด่นในพลุ
โอเค
ไม้เด่นในในพลุเนี่ยเป็น เป็นลักษณะของ
กล้องขนาดใหญ่ไงมันสัมผัสมันรูดได้เลย
อ่าห้วย นะ เป็นลักษณะของห้วย หรือว่าจุดเนี้ยก็เคยเป็น
อืม
เป็นอ่า
พลุคืออะไร
เป็นลำเป็นลำน้ำมาก่อนนะเป็นลำน้ำมาก่อน
อ๋อ
คือแล้วจุดเนี้ยก็เหมือนกับเช่นว่าต้นที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าอย่างตรงเนี้ยอ่านะเป็นอ่าเขาเรียกว่าต้นนี้ก็จะเป็นปาล์มเป็นหมากเป็นเตยเป็นเฟิร์นอะไรพวกเนี้ยก็แสดงว่าในจุดจุดเนี้ย
อ๋อ อืม
นะแอ่งจะเป็นแอ่งเป็นน้ำที่สามารถที่จะขังได้
อ๋อ
อันเนี้ยก็คือไม้เด่นในพรุคือจุดเนี้ยคือมันอยู่มันสามารถที่จะอยู่ได้อย่างตรงเนี้ยเราที่เราเห็น
เตยหนามหวายปาล์ม
อ่า เออเออพวกนี้
อ๋อ
แสดงว่าจุดเนี้ย ก็คือว่า คำว่า ในพรุในอะไรพวกนี้ก็คือในในแอ่งใน
ในแอ่ง
อ่า ก็บอกว่าเป็นชีวิตในคูน้ำแต่เรามาณขณะนี้ ไม่มีน้ำซะแล้วก็คงจะมี ซากที่เราเห็นในน้ำนะก็จะมีอะไรก็จะมีท่อนไม้ซึ่งมันไหลออกมานะในท่อนไม้นี้ก็จะมี อ่าตอนนี้ก็จะมี รอยต่างๆคือที่น้ำเซาะน้ำ ซึมเข้าไปนะก็จะมีพวกพันไม้นะพวกจอกพวกแหนก็ยังมีเห็นเฟิร์นมีอยู่
อืม
ที่อยู่ อยู่กับใน ในคูตรงเนี้ยเป็นลักษณะในแอ่งอยู่ตรงนี้จากเมื่อกี้ที่ผ่านมาก็คือเราเป็นพรุพรุก็จะอยู่ข้างๆแต่อันเนี้ยเป็นลักษณะของอ่าเป็นที่แอ่งน้ำ
อือฮึ
อ่างน้ำ ก็ถ้ามาตัวนี้เรามามันเป็นฤดูแล้งต่อไปก็คงจะเป็นฤดูฝนก็คงจะมี
อืม
อ่าก็จะคงจะมีน้ำ
ตอนนี้ได้ยินเสียงฝนครืนครืนอยู่นะคะเสียงฟ้าร้อง
มันใกล้จะตกแล้วล่ะ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งเขาให้ไว้ว่าเป็นวิถีชีวิต ไม้ใหญ่ริมห้วย
อ่ะฮะ
ลักษณะของไม้ใหญ่ริมห้วยนะคือเป็นไม้ที่ได้รับน้ำและก็แร่ธาตุอาหารและกระแสแดดมากกว่าต้นไม้ที่ ไม้อื่นในป่าแต่ต้องเผชิญกับปัญหา ปัญหา ดินอ่อน
อ๋อ
เจอน้ำหลากเซาะเข้าตลิ่ง
อือฮึ
ลมพัดแรงต้นไม้พวกนี้สามารถที่พัฒนาในการป้องกันตัวเองได้อันนี้เป็นวิถีของ ต้นไม้ ที่มันอยู่ริมน้ำ
ตัวไหนเนี่ยต้นไหนเนี่ย
ที่เรา ต้นไม้ที่อยู่ริมน้ำลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้
ทุกต้นตรงนี้เลยเหรอ
อ่าต้นนี้ต้นนี้เป็นวิถีของมัน อ้าว
อ๋อ หรือว่าต้นใหญ่ต้นนี้ด้วย
ต้นใหญ่ด้วย วิถีของมันก็คือว่ามันต้องทนต่อแรงกัดเซาะ อ่ะทีนี้มาดูต้นโอ้นี่ต้นใหญ่
อ๋อ กฤษณา
ต้นกฤษณาไอ้ไม้กฤษณาเป็นไม้ที่ใกล้จะสูญพันธุ์เข้าไปทุกทีที่เราเห็นตรงนี้
อ๋อ ต้นต้นนี้นะขอเข้าไป อ๋อนี่มีดอกด้วยอ่ะ
เออไม้กฤษณา
นี่คือดอกมันเดี๋ยวเก็บให้ดู
กฤษณาเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่นะมีความสูง
นี่
สิบแปดถึงสามสิบเมตร
อุ๊ยมันใกล้ไป
วัดขนาดรอบต้นยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด เมตร ลักษณะต้นเป็น
โอ้หอมด้วยเนาะ
พุ่มไม้ นะ
อ่า
พุ่มเจดีย์ต่ำๆเออลักษณะเป็นพุ่มเจดีย์จริงๆก็เหมือนกับเจดีย์ไง
พุ่มเจดีย์แปลว่าอะไรอ่ะ
โคนใหญ่แล้วก็ปลายยอดแหลมอะไร
อ๋อ
เป็นเหมือนกับเหมือนกับกลวยอะไรเงี้ย
อ๋อ นี่นะคะ อย่างเงี้ยเป็นเหมือนทรงเจดีย์ ขึ้นไป แต่ว่ามันดอกมันหอมไหมพ่อดอกมันมาดมดิ เขาบอกว่ามันหอมใช่ปะ นี่ไง
ก็นี่แหละก็จะเป็นทำเป็นลักษณะของน้ำมันน้ำมันกฤษณาไง
อืม
น้ำมันกฤษณาก็มีมีส่วนประกอบของทางเคมีที่ไอระเหย
หรือว่าเอามาเปลือกมันใช่ไหม
เอาสกัดมาจาก เอาสกัดมาจากเนื้อไม้
แก่นแก่น อืม
เอาเนื้อไม้ซึ่งในเซลล์ต่างๆนะก็จะเป็น ก็จะมีอยู่มี
มีกลิ่น
มีกลิ่น ซึ่ง มียาง ลักษณะเหนียวคล้ายกับเรซิน
อ๋อ โอ้
นี่แหละก็คือยางยางกฤษณา
ยางกฤษณา
เออ เอามาดมแล้วก็ เป็นยังไงบ้างหอมชื่นใจไหม
กลิ่นหอมคล้ายกลิ่นจันหิมาลัยจ้า ว่าไปนั่น
อืม
หอมไหม
ก็กินกฤษณา
โอ้ย <laughs> พิธีกร พิธีกรโต๊ด เออ
ดงยางเสียน
เสียน
ดงยางเสียนเป็นไม้ตระกูลยางประเภทหนึ่งนะที่มียอด
อือฮึ
ปะทะแรงลมตลอดเวลาแสดงว่าต้นมันสูงมาก
นู่นไง
โอ้โหต้นมันต้นมันสูง
ไอ้ต้นนี้ประมาณกี่เมตรพ่อ ดูจาก ทรงพี่เขาละ
ต้นนี้ก็ประมาณสักตึกสัก นี่ก็อยู่ประมาณสัก
โอ้ยนี่แงนสุดคอเลยนะจ๊ะ
เกือบ สี่สิบเมตร สี่สิบเมตร
สี่สิบเมตรจ้าพี่น้อง
สี่สิบเมตร
ว้า ใหญ่มาก ประมาณสามคนโอบได้จ้ะ
สี่สิบเมตร
สำหรับด่านนี้นะคะ หายไปหนึ่งอัน <laughs> ไม่เป็นไรนะจ๊ะ อ้าวพอไปนู่นแล้วจ้ะ ข้างทางนะก็จะมี อ่าต้นไม้ที่อายุมากแล้ว เจ้าหน้าที่เขาคงตัดเนาะ เป็นซากไม้ ก็อยากเชิญชวนนะคะ ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาเดินในเส้นทางศึกษาธรรมชาติกัน มากๆนะคะ มันเป็นอะไรที่มีความ สุขกับบรรยากาศที่ร่มรื่น แล้วก็มีความรู้จากป้ายให้ความรู้นะคะ ก็ เดินกันระวังระวังนิดนึงเนาะ เพราะว่าเส้นทางธรรมชาติก็จะมีความขรุขระนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้ลำบากจนเกินไปนะคะ คุณพ่อที่ อายุ มากแล้วก็เดินได้สบายเลย ตรงนี้ก็จะมีบริการกาแฟ ด้วยนะคะ หรือว่าร้านอาหารด้วย ถ้าใครมานะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะหาที่รับประทานอาหารไม่ได้เนาะ ทางอุทยานแห่งชาติเขาก็มี support เรา อ้าว มาเจอ อันนี้ก็เป็นต่อต่อหนึ่ง อันนี้น่าจะสุดท้ายแล้วไหมคะ โอ้ยวิทยากรเราโตอีกแล้ว วิธีกรวิธีกร
น่าจะเป็นจุดสุดท้าย
อ่าฮะ
ให้จุดไว้ว่า รักป่ารักน้ำคันนี้
วิ
ก็จะมีตัว
วิอะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่า
คืออะไรอ่ะ
ตัวมิ่มนะครับนะตัวมิ่ม
นี่อีอ่ะ มันกัดเราไหมอ่ะ
เป็นลักษณะผึ้งตัวเล็กๆจะมีรังอยู่ด้านข้างล่าง นะรังด้านข้าง
วิพ่อเราจะมันจะกัดเราไหม โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ต้นมิ่ม
วิ
นะมิ่ม
มีมเหรอ
เออมิ่มเป็นเป็นผึ้งตัวเล็กๆนี่ ก็สามารถที่จะถ้าเอาหลายๆรังมารวมกันนะก็จะมีน้ำอยู่
อืม น้ำมิม
มา อันนี้เป็นป่าที่สมบูรณ์รักป่าก็รักน้ำถ้ามีป่าก็มีน้ำ
อือฮึ
น่าจะเป็นจุดที่
สุดท้ายแล้ว
จุดสุดท้ายแล้ว
จ้า
ให้เห็นตัวมิ่มด้วยรังมิ่ม
อันนี้ลมลมลมแรงมาก เอ้ย ลมแรงมาก อ่ะ